ฝนเพิ่มวันแรก รับมือฝนตกหนัก 7 จังหวัด รายชื่อจังหวัดดังต่อไปนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดตะภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 10 มีนาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก รวมถึงแนวโน้มฝนในช่วงนี้ และฝนชุดต่อไป ที่จะเริ่มตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 11-13 มีนาคม รวมถึงแนวโน้ม มวลอากาศเย็น หรือบริเวณความกดอากาศสูงชุดต่อไป ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในระยะแรก หลังจากที่มีฝนตกอากาศก็จะเย็นลง บริเวณพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง รวมถึงการพยากรณ์อากาศ 15 วันล่วงหน้า จากผอ.สมควรต้นจาน เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้กันก่อนนะครับ 10-11 มีนาคม 2568 เนื่องจากในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน มีกำลังปานกลางได้อ่อนกำลังลงแล้วนะครับ ส่งผลทำให้ในช่วงนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอ่อนกำลังลง ดังนั้นความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามามีน้อย ฝนฟ้าคะนองจึงลดลงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ แต่ก็ยังคงมีฝนเข้ามาบางพื้นที่ ซึ่งจะเป็นฝนเล็กน้อยบริเวณภาคอีสาน รวมถึงภาคกลาง และบริเวณภาคตะวันออก ซึ่งจะตกเน้นไปทางฝั่งล่างๆของภาคนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็จะเน้นบริเวณพื้นที่แนวชายฝั่งทะเล ส่วนภาคเหนือก็ยังคงมีฝนเข้ามาได้บ้างบางพื้นที่ 10% และบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศก็จะร้อน โดยทั่วไปบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในวันนี้อุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ จะเริ่มมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วนฝนก็จะมีเล็กน้อยบางพื้นที่ ดังนั้นในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ประเทศไทย สภาพอากาศมีความแปรปรวน ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในช่วงนี้ ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน บริเวณภาคเหนือตอนบน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก ลมที่พัดเข้ามาปกคลุมอ่อนกำลังลง เป็นกำลังอ่อนถึงปานกลาง ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออก เกณฑ์ของฝุ่นละอองและหมอกควันในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เนื่องจากการระบายของอากาศที่ดีนะครับ มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของอีสาน แต่ก็เริ่มอ่อนกำลังลง หลังจากนี้ไปการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ส่วน 15 วันจากผอ.สมควรต้นจาน การพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคมถึง 24 มีนาคมนะครับ 10 มีนาคมอากาศเริ่มร้อนขึ้นฝนน้อยลง อากาศร้อนก็ยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ จะเริ่มจากอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออกก่อน ซึ่งอากาศที่ร้อนขึ้น อากาศที่ร้อนสะสม ก็จะทำให้ในช่วงวันที่ 12 ถึง 13 มีนาคม จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ บริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ โดยจะเริ่มจากอีสานตะวันออก ต้องระวัง เนื่องจากมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย จะมีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับ ส่วนภาคใต้ตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป 10 มีนาคม ถึง 15 มีนาคม ฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุม ซึ่งมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ส่วนใหญ่จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนคลื่นลมมีกำลังอ่อนนะครับ หลังจากนั้น 16-24 มีนาคม มวลอากาศเย็นจะมีลักษณะของการแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกระลอกนะครับ ทางภาคอีสาน ดังนั้นในระยะแรก 16-17 มีนาคม จะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงแรกทิศทางลมจะมีความแปรปรวน ซึ่งนะครับ หลังจากที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ในตอนกลางวัน อากาศจะเริ่มคลายความร้อนลงบ้างนะครับ ในปีนี้สภาพอากาศมีความแปรปรวน เนื่องจากมีสภาวะของลานีญา อากาศจะไม่ร้อนแรงเหมือนปีที่แล้ว และจะมีฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนสลับในบางวัน ต้องติดตามในด้านของพายุฤดูร้อน เพราะปกติแล้วในด้านของพายุฤดูร้อนจะมาแรงและมาเร็ว จะสร้างความเสียหายให้มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อชีวิต รวมถึงทรัพย์สิน ข้อมูลการอัปเดตพยากรณ์อากาศ จะมีการอัปเดตในทุกวัน ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก 10 มีนาคม 2568 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงภัยปริมาณฝนตกหนักตั้งแต่ 35.1 มิลลิเมตรถึง 90 มิลลิเมตร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 10-11 มีนาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศา และสูงสุด 33-39 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเมฆบางส่วน ฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศา และสูงสุด 34-37 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 35-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ตามแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 36-38 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 30-33 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ